อ่ะบอกลา
ก็ขอ Happy New Year ทีนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ขอให้เป็นปีใหม่ที่ ทุกคนจะได้เริ่มต้นใหม่อย่างสวยงามครับ ก็ ปีที่แล้ว
ปีแล้วทำไม
เรียนนะเนี่ยโดดเรียนนะเนี่ย
สวัสดีครับ
ถ้าผ่านปีที่แล้วมาได้ไม่มีอะไรจะผ่านไม่ได้อีกแล้วครับผมเชื่ออย่างนั้น
ใช่ผมว่าปีนี้เป็นปีที่แย่ที่สุดแล้วมั้ง
มันหนักมากแต่ว่ามันคือด่านที่ทดสอบ ชีวิตของเรามันก็มีด่านที่แบบ
ใช่
struggle แบบนี้แหละ แล้วมันจะผ่านไม่ได้
พูดว่าอะไรนะ
struggle
แปลว่าอะไรอ่ะ
แบบ ยากอ่ะมันผ่านไม่ได้อย่างนั้นได้
อ๋อ hard ได้ไหมผ่านแบบ hard hard
hard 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 ได้ ไหนขออ่านคอมเมนต์หน่อย
เอามือไปแตะหน้าผากว่าตัวร้อนไหม
เอามือไปแตะ เออช่วยคุณอาช่วยคุณอา
อีอาร์มรับ
แต่ว่าปีนี้เป็นผมว่าเป็นปีใหม่ที่ทุกคนอ่ะ อยู่ในกรุงเทพปะ
พี่เคียง
พี่เกียงว่าอะไรครับ
รวมมาเลยครับ
อีแก
อีอาร์มอยู่ไหนอ่ะ
เกียงครับ ผมจะขอหาโอกาสพูดคุณอาร์มสวัสดีครับ
อยู่นครปฐม
อยู่ไหนอ่ะ
นครปฐมจ้ะ
อ๋ออยู่ที่บ้านเขาอยู่นครปฐม
คุณอาร์มรู้ไหมว่าพวกเรารักคุณอาร์ม
เฮ้ยมึงบอกรักงี้ได้เลยเหรอ
ใช่ อย่าบอกใครนะรู้กันแค่สองคนนะ
มึงอีก 32,000
ห่าแส Happy New Year นะครับ อีแก่ทั้ง สอง
Happy New Year คุณอาร์ม
Happy New Year จ้าบ๊ายบายนะจ๊ะ
ขอให้คุณอาร์มหล่อๆรวยๆเก่งๆแบบนี้ไปเรื่อยๆ
เออ มีความสุขมากปีหน้าเลิกแก่
อะไรนะ
ปีหน้าเลิกแก่
ปีหน้าเบื่อแก่เฮียเลิก30ปีหน้า30กันหมดเลยทั้งแก๊ง
เราจะ 30ไปด้วยกันนะครับคุณอาร์ม
บาย
บ๊ายบาย
รักคุณอาร์มนะ
บายอีแก
บาย
บาย เอามือไปแตะข้างกายไว้
แล้วปิดยังไงอ่ะ
ใคร
เอ้ยเพื่อนมันปิดยังไงอ่ะ มันกดยังไงอ่ะนี่เหรอ
บ๊ายบายทุกคน Good night ครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายแล้วครับ